ราชบุรีเป็นเมืองเป็นเมืองผมใช้คำว่าเป็นแดนสนธยาอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้ยึดที่ตัวพรรคครับ
อืม
แต่ตัวพรรคเนี่ยจะได้ที่จะได้แค่ปาร์ตี้ลิสต์แต่ผู้แต่ผู้แทนหรือว่าหรือว่าเขตสสเขตเนี่ยเขาจะยึดตัวบุคคลเป็นหลักครับ
อ่าฮะ อ่าใช่
อื
ใช่
คุณจะเด่นดังแค่ไหนไม่รู้แหละ
ม
แต่ถ้าถ้าคุณเป็นตัวบุคคลที่เขาเคารพนับถือเนี่ย คุณย้ายไปพรรคไหนเขาก็เลือกครับ
อืม
อืมอย่างนี้คือแพ้กัน
คือคือ
อ่าซึ่ง
ที่โปรไฟล์ของตัวบุคคล
ซึ่ง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แพ้ที่โปรไฟล์ตัวบุคคล แพ้ที่ผลงานที่ผ่านมา และอาจจะมีแพ้ที่กะคือเขาโหมกระแส
อืม
อ่าที่หน้าเค้กโหมกระแสผิวเผินมากเกินไป จนลืมไปดูว่าเนื้อข้างในเนื้อขนมปังเนี่ยมันมันคุณภาพเป็นยังไงถึงถึงแพ้กันตรงนี้แหละครับ
อืมอืม
มันมีอะไรที่เป็นตัวตัดคะแนนของทางฝ่ายพรรคประชาชนบ้างหรือเปล่าคะมีเหตุการณ์อะไรที่มาตัดคะแนนหรือว่ามีปัจจัยอะไรค่ะ
เออแล้วก็ อ่ามีครับ คืออย่างนี้ครับพรรคประชาชนเองเนี่ยอ่าหรือพรรคก้าวไกลเก่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยได้คะแนนท่วมท้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเลือกตั้งใหญ่ได้ปาร์ตี้ลิสต์ในในราชบุรีเนี่ย สองแสนสามหมื่น กว่าคะแนน
อ่าใช่
นะครับซึ่งซึ่งได้ได้ได้จำนวนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้เยอะมากกว่าพรรคอื่นๆ
ค่ะ
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์เลยว่าคนแบ่งคะแนนไป เพราะว่าตอนนั้นตอนหาเสียงเนี่ยแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมยังยังเชียร์เลย เราเลือกเพื่อไทยสองใบก็จริง แต่เรายังเชียร์ให้คนเลือก
อืม
ขอถ้าไม่แดงก็ส้มนะ เพราะเรารู้สึกว่าเป็นเป็นพรรคพวกเดียวกับเรา
อ๋อ ก็คือ
นะครับ รู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นพรรคพวกเดียวกัน อย่างน้อยก็เป็นประชาธิปไตยเนาะไม่เอาเผด็จการทหาร
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ ตอนนั้นก็โหมกระแสช่วยกันเต็มที่ แล้วก็คนที่มาเลือกเนี่ยผมผมได้มีโอกาสสัมผัสคนที่มาเลือก ผมผมถามเลยว่าโทษนะครับเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ๋อผมเลือกเพื่อไทยหนึ่งใบเลือกเลือกก้าวไกลหนึ่งใบครับ เพราะว่าผม อยากลูกชายมีลูกชายไม่อยากให้ลูกชายเนี่ยต้องต้องเกณฑ์ทหาร
อืม อืม
อ่าแล้วก็แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพรรคพรรคก้าวไกลเนี่ยโหมกระแสเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารแรงกว่าแรงกว่าพรรคเพื่อไทย
อืม
อืม
อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระแสมากกว่าจริงๆแล้วนโยบายนี้มีตั้งแต่สมัยสมัยเพื่อไทยก็มีแล้วนะฮะเรื่องการยกเลิกเกณฑ์ทหารเราก็มีไอเดียนี้มาตั้งนานละ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ว่าเขาก็พยายามโหมว่าเขาเข้าไปเขาจะเปลี่ยนได้เขาจะทำได้ก็เลยมีกระแสตอนนั้นจุดที่เปลี่ยนเลยจริงๆก็คือว่าการเมืองปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้เช่นเห็นชาติกันมากขึ้นว่าใครเป็นใคร นะครับคนที่มีใจ ห้าสิบห้าสิบ บางคนก็เทกลับมาฝั่งเพื่อไทยเทกลับมาฝั่งที่เป็นพลังประชารัฐเทกลับมาฝั่งที่เป็นการเมืองท้องถิ่นนะครับเราก็จะเห็นว่า คนที่เคยเลือกปาร์ตี้ลิสต์เยอะๆเนี่ยที่ได้ สองแสนสามหมื่น เนี่ยปัจจุบันหายไปไหนหมดหายไปตั้ง เจ็ดแปดหมื่น คะแนน
อืมอืม
ซึ่ง เรารู้เลยครับว่าว่าพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเนี่ยลงมาทุกลงมาทุกคนเท่าที่ทำได้ลงมาทุกธนาธรลงพิธาบินกลับมาจากอเมริกา
อืม
ชัยธวัฒน์ตุลาธนลง เจี๊ยบอมรัตน์มาจากนครปฐมก็มันลงทุกคนลงหมดเลยเพราะทุกคนคิดว่านี่คือศึกครั้งสุดท้าย
อ่าฮะ อ่า
ศึกครั้งที่เป็นที่เป็นอ่ะครับผม
หมออ้ำ ค่ะ ขยายความคำว่ารู้เช่นเห็นชาติให้นิดนึงได้ไหมคะเมื่อกี้นี้
อ่ะต่อต่อครับบก
ที่บอกว่าคนรู้เช่นเห็นชาติถึงเปลี่ยนใจกลับมาเนี่ยคืออะไรค่ะ
โอเค คืออย่างนี้ครับ เอาง่ายๆเลย ผมพูดในฐานะส่วนตัวก่อน ผมเองเนี่ยเชียร์ธนาธร เชียร์พิธาลิ้มเจริญรัตน์ แล้วก็แต่ว่าเลือกเพื่อไทย เพราะรู้ว่ากลยุทธ์การแลนสไลด์มีความสำคัญมาก ถ้าเราไม่แลนสไลด์เราจะเจอปัญหานี้มาก เราจะเจอคำว่ารัฐบาลสลับขั้ว รัฐบาลเอ็นข้าง รัฐบาลอย่างงู้นอย่างนี้เกียเสีย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยคุณจะคุณจะไปบูลลี่เขาคำนี้ไม่ได้เลยครับ รัฐสภาไทยเนี่ยมันมีมันมีสัดส่วนชัดเจน ถ้าคุณชนะไม่แลนสไลด์ คุณไม่สามารถที่จะเอ่อเลือกอะไรได้เลย คุณก็ต้องยอมทุกพรรคที่เข้ามาทุกล้วนล้วนอยากจะหวังดีต่อประเทศ
อืม
ล้วนจะต้องจำเป็นนะครับ คุณเอาเขาเข้ามาช่วยคุณน่ะ คุณจะไม่ให้เขาบริหารเขาไม่ให้เขามีส่วนในอำนาจ ไม่มีส่วนในของ ผลประโยชน์ในแง่ของประชาชนนะ คือผมเป็นตัวแทนประชาชนผมผมก็อยากได้อำนาจมาดูแลประชาชนของผม
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อ พรรคก้าวไกลจัดรัฐบาลไม่ได้ ติดขัดติดกับดักของตัวเอง ติดกับดักหนึ่งหนึ่งสองติดกับดักเรื่องของความความหยิ่งผยองความความแบบ คำแรกเลยที่ผมเห็นพิธาแถลง ผมรู้เลยว่าไปไม่รอด ขึ้นโพเดียมปุ๊บมีคนพูดว่าจะเอาคุณอนุทินเข้าไปร่วมไหมคำที่พูดคำแรกคือไม่จำเป็น
อืม อืม
คำนี้ครับเป็นคำที่รีบพูดไปหน่อย
ค่ะ
คุณรู้จักนักการเมืองไทยน้อยเกินไป ผมเองเนี่ยนะครับเคยเคย ในสมัยโควิดเนี่ยผมวิจารณ์คุณอนุทินไว้เยอะมากผมรู้สึกว่าบางอย่างเขาทำงานทำไมเขาแบบนี้ทำไมแบบนั้นแต่พอได้รู้จักตัวตนของเขาในในในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่าข้อจำกัดเขาเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมนับถือเขาณปัจจุบันคือเขาเป็นนักประชาธิปไตยเป็นนักการเมืองแท้ๆ
อืม
ที่เขาจะไม่ช่วงชิงอำนาจเลยถ้าเขาไม่ได้สัดส่วนที่นั่ง มากพอนี่คือความเป็นสุภาพบุรุษที่ผมนับถือเขาตรงนั้นนะเรื่องอื่นเราก็จะว่ากันไปตามที่วิจารณ์ก็รู้เช่นเห็นชาติคืออะไรคือเมื่อพิธาขึ้นแล้วพิธาไม่สามารถทำทำตามที่จัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยเพราะว่าเสียงคุณที่คุณบอกว่าคุณอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะครับคุณไม่ได้เกินสองร้อยห้าสิบนะครับ
อืม ค่ะ อะฮะ
คุณไม่ได้เป็นกึ่งหนึ่งของสภาที่แท้จริงคุณต้องจับมือกับรัฐบาลผสมและคุณได้มากกว่าเพื่อไทยแค่สิบที่นั่ง
อืม
คุณจะบอกว่าได้สี่ล้านสิบสี่ล้านเสียงแต่สุดท้ายที่นั่งในสภาเนี่ยมันเพิ่มมาแค่สิบที่
ค่ะ
เพื่อไทยเขาเป็นพรรครองเขาไม่ไม่ทิ้งขั้วไปจัดตั้งเองตั้งแต่แรกก็ดีเท่าไหร่แล้ว
อืม
ขอช่วยโหวตให้คุณสองสามรอบแต่แสดงน้ำใจตอนหลังมาไม่โหวตให้เพื่อไทยไม่โหวตให้เศรษฐาตั้งหลายรอบสุดท้ายนี่ผมทิ้งเลยผมผมบอกว่าผมขอไม่เชียร์ละที่ผ่านมาผมเชียร์พิธาเชียร์เชียร์ก้าวไกลเชียร์มาตลอดไปไปให้ดอกไม้กับคุณโบถึงคุณธนาธรถึงพรรคอนาคตใหม่ผมได้บอกว่าผมคนนึงแหละที่รู้เช่นเห็นชาติที่รู้สึกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเคผมถอยละผมจะขอไปขอไปเพื่อไทยเต็มตัวแล้วขอไปฝั่งร่วมรัฐบาลละใครร่วมกับเพื่อไทยผมยินดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติหรือใครก็ตามแต่ถ้ามาร่วมทำให้รัฐบาลมันเดินได้ขึ้นมาเนี่ยผมโอเคนี่คือคำว่ารู้เช่นเห็นชาติของผม
อา อืม ค่ะ อืม แสดง ค่ะ แสดงว่าความ ความไม่แฟร์ การเล่นการเมืองแบบไม่แฟร์ของ
ครับ
ของพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ย ทำให้คนราชบุรีรู้สึกใช่ไหมคะ?
เอ่อผมผมคิดว่าถ้าถ้าพูดในฐานะตัวแทนนะในฐานะคนราชบุรีเนี่ยผมรู้สึกตั้งแต่แรกแล้วรู้สึกว่าความความไม่จริงใจแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยดีทั้งหมดถ้าฉันทำต้องดีเลิศถ้าพรรคอื่นทำเนี่ยกลายเป็นตบัดสัตว์พรรคอื่นทำกลายเป็นตอแหลกลายเป็นที่เขาใช้คำนะฮะคือเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมทำไมคนอื่นช่วยคุณแล้วคุณไม่เห็นความสำคัญ
ค่ะ อืม
เอ่อคำหนึ่งที่คุณทักษิณพูดว่า เอ่อผมเป็นคนรู้คุณคนผมเป็นคนรู้ว่าใครมีน้ำใจกับผมผมไม่เคยลืมผมก็เลยมองว่าก้าวไกลจะจะจะลงเอยได้ดีมากเลยถ้าไม่เอาใจด้อมมากเกินไปด้อมที่บางคนไม่มีตัวตนด้วยคือถ้าโหวต
ค่ะ
อืม
ถ้ายกมือโหวตให้เศรษฐานะครับเขาจะได้ใจจากผมไปเยอะกว่านั้นได้ใจคนที่เป็นเพื่อไทยที่เป็นที่เป็นกึ่งแดงกึ่งส้มเนี่ยที่เป็นครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยที่เขาพร้อมจะ
อืม
พร้อมจะคือไม่ได้เกลียดส้มแต่พร้อมสนับสนุนได้แต่ว่าใจอยู่เพื่อไทยเนี่ยแต่ใจอยู่แดงแต่ไม่เกลียดส้มมันมีเยอะนะครับ
ค่ะ อืม